ย่านกล้อง ปีนลูกปีน ปีนลูกปีน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพาพ่อแม่พี่น้องกินเมนูแซ่บๆจ้ามื้อนี้ฟางมีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องก็คือเมนู ตำหลวงพระบาง ไก่ย่าง สมุนไพรนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวเฮ็ดเส้น หลวงพระบางเพิ่นว่าเฮ็ดเส้นเปเป พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวหลวงพระบางเด้อจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ด วิธีหมักโครงไก่สมุนไพรแบบบ้านๆพี่น้อง แบบง่ายๆค่ะโครงไก่นี่ก็เอามาสับ อันนี้ซื้อทั้งเบิดประมาณ29บาทค่ะได้2โครงโครงไก่ก็สิเอามาสับแล้วก็ทุบๆแหน่เพราะว่ามันจั่งสิเข้าเครื่องแล้วก็ยามเราเอาไปย่างก็สิได้สุกง่ายๆค่ะ เครื่องปรุง หมักสมุนไพรในมื้อนี้ก็ เป็นตะไคร้แล้วก็กระเทียมค่ะอย่างละกำกำมือเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เกลือนี่ค่ะ เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ โครงเราก็ทุบๆๆแหน่เอายามย่างมันสิได้สุกง่ายๆค่ะ สูตรนี้หอมค่ะพี่น้อง คนก็หิวแมวก็หิวบ่ <laughs> แมวน้อย8โตพี่น้องเอ้ย มันได้เห็นเราเฮ็ดแนวกินมันก็อยากนำ หมักถิ้มไว้นี่ล่ะยามเราสิเฮ็ดกินก็สิแม่นยามแลงแดดอ่อนพู้นล่ะจ้ะ อันนี้ก็ประมาณช่วงเที่ยงค่ะฟางหมักถิ้มไว้ประมาณช่วงเที่ยงไปหาแลงหรือมื้ออื่นเช้าก็ได้ อยากให้มันเข้าเครื่องน้อยเครื่องหลายหรือเราสิย่างกินเลยก็ได้จ้ะ แต่ว่านี่เฮ็ดไว้กินแลงจ้ะ อันซื้อโครงไก่มาก็แยกหนังออกหนังต่างหากก็สิเสียบไม้จ้ะมันจั่งสิบ่ไหม้ ส่วนเนื้อมันจั่งสิบ่ไหม้ ส่วนเนื้อติดโครงเนี่ย นี่เราก็แยกออกมาเสียบไม้ต่างหาก แต่เดี๋ยวค่อย มาย่างสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกพู้นละประมาณช่วงค่ำๆพู้นละจ้ะ หมักถิ้มไว้นี่ละจ้ะ หมักก็ปิดฝาถิ้มไว้ จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ อันไก่โครงไก่ที่ฟางหมักไว้นะจ๊ะ หมักใส่ตะไคร้เป็นหมักแบบสมุนไพร ผ่านไปประมาณ4ชั่วโมงค่ะ น่าจะเข้าเครื่องดีคักแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ถ่านธรรมชาติ แซ่บค่ะนาง กินกับตำบักหุ่งแซ่บ โอ้โห ฮ้อนค่ะ เห็นบ่ ถ้าเราทุบๆให้มันกระดูกมันอันนั้นแหน่จักหน่อย มันก็สิย่างง่ายจ้ะ มันก็สิสุกง่ายแหม เอาสากทุบก็ได้จ้ะ เอามีดก็ได้ เขาเอิ้นอิหยังก็ เอาหลังมีดนะทุบ เอาบ่ทุบมันก็สิแข็ง บ่ค่อยสุก โอ้ ว่าบ่สุก <laughs> สุกฮอดขาคนพุ้นเด้อ คนบ่แม่นคนเด้อ ทุบแน่ หอมสมุนไพรพี่น้อง กลิ่นหอมหอมจ้ะ ใส่บักเขือเคียนะพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง คือบ่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตำบักหุ่งพอดีเลยพี่น้อง เพิ่มความเค็มนิดนึง แซ่บ แซ่บอะพี่น้อง นัวๆ เลยจ้ะ นี่พี่น้อง สีสันน่ารับประทานมากจ้ะ บ่ได้ใส่สีเด้อจ้ะ เป็นสีจากธรรมชาติ เป็นสีของตะไคร้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ดึงไปกินแล้ว ชิ้นหนึ่งพี่น้อง ปิ้งหนัง อ่ะ จ้า แล้วจ้ะ เฮาเฮ็ดกินเองเนาะ โอ้ นั่งกินกับตำหลวงพระบางพี่น้อง คำใหญ่ๆ ไปคำใหญ่ๆ สีก็สวย โอ้ ยังฮ้อนอยู่เลย ก็ย่างร้อนๆ ข้าวก็ฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ แมงก็อยากกินนำเฮาพี่น้อง แซ่บ สุกดีดีนะ มันนั่นหอมนะจ๊ะ หอมตรงเฮาหมักสมุนไพรนะจ๊ะ ตะไคร้ก็หอมหอมพี่น้อง แซ่บ บรรยากาศคือจะแบบเฮานั่งกินอยู่ร้านนะจ๊ะ แซ่บอีหลี แซ่บบ่เหมียว <laughs> เบื้องหลังการถ่ายทำ มีลูกน้องรับเศษ <laughs> โอ้ ลูกๆ ของแม่ตัว ฮะ ลูกๆ ของแม่กินไก่ มากันเบิดเลยบ่ เออ จะเบิ่งแท้ อัน นี่คือหยัง <laughs> ญาติกัน สิโตนมันพี่น้องเอ้ย มันมาอยู่นำ ตอนแรกก็มาตัวเดียวนั่นละจ้ะ นี่ก็ขยายออกเลย <laughs> จนฮอดแปดตัว ได้โตนอีก บัดนี้ก็เลี้ยงจนเฒ่าซุมื้อนี้แล้วจ้ะ เลี้ยงก็พอได้คลายทุกข์คลายความเหงา มีผู้เล่นผู้หยอก เฮานี่ละหยอกมัน <laughs> ไปหยอกเขา คลายเครียดได้เล่นกับแมว แซ่บนี่ละ จนบ่อยากหยุดพี่น้อง นี่ละ คำนี้ละ แซ่บ เป็นโครงอิหยังก็เขาเอิ้น กระดูกอ่อน นี่ละ น่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าฟางสิเอาเมนูแซ่บๆมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกดอกจ้ะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจ้า มัน